ศพที่2นะครับไม่ใช่ศพที่1นะศพที่1ตายวันนี้ครับศพที่2ว่าจะอยู่ใน24หรือ48ชั่วโมงอีกทีหนึ่งนะครับฝากทุกคนด้วยอ่ะ ใครนะครับแวนการ์ดที่ยังไม่ได้เข้าไปเข้านะครับแล้วก็ในฝั่งของนะครับใครที่จะถอนแล้วยังงงๆอยู่จะทำยังไงได้บ้างนะครับเข้าห้องนี้นะครับ เข้าไปเลยนะครับเป็น Line เป็น Line นะครับ Open Chat นะครับ โอเค นะครับเดี๋ยว53เราจะไปกับการวิเคราะห์ช่วงท้ายสุดของ นะครับ Treasure Hunter วันนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
พี่นานาแวนการ์ดห้องพี่เข้าไปด้วยก็ได้นะไปช่วยช่วยกัน
เข้าไปให้หมดครับเข้าให้หมดนะครับ
ได้จ้าเดี๋ยวพี่ตามไป
จ้าจ้าจ้า
ไปนะครับ โอเคนะครับผมขออนุญาตเอา QR code ลงก่อนนะครับเพื่อที่จะกระชับที่สุด นะครับ มีหมามีโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะตอนนี้อ่ะมา กลับมาก่อนนะครับ ช่วงของวันนี้ที่เราตีกันเนาะจากรูปทั้งหมด4รูปแล้วก็วันนี้มีทั้งหมดที่เราฆ่าจนตาย นะครับก็วันนี้เราจะยึดจากเฉพาะในรูปเป็นหลักเลยนะครับโดยที่ Dark Pirate รอบที่4ตายแน่นอนนะครับผมเพราะว่าขึ้นวินแล้วก็ไม่มี HP เหลือเท่ากับ0ครับภาพรวมทั้ง4รอบตามรูปวันนี้นะครับก็คือ 1,155,000 damage นะครับ 1,555,000 damage นะครับรอบที่1เนี่ยเราทำ damage ไปจนเลือดบอสเหลือแค่ประมาณ 33% แปลว่าโดนตีไปแล้วประมาณ 67% โดยที่ Top Country ครับก็จะมีประเทศไทยนะครับ 998,697 damage แล้วก็ลาวครับ 10,000 damage สวิตเซอร์แลนด์ 3,200 นะครับมาเลเซียฮ่องกงอังกฤษออสเตรเลียสวีเดนครับตามมาเป็นชุดเล็กๆจากเกมที่1ครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ damage หลักเนี่ยทั้งหมดนะครับมาจากไทยเกือบล้าน damage เลย ถ้าดูจาก HP ที่หายไปประมาณ1ล้านกับอีกประมาณ 20,000 มันใกล้เคียงกับ damage ของไทยมากเลยแปลว่าไทยเนี่ย นะครับแปลว่าประเทศอื่นรวมกันยังเป็นสัดส่วนที่เล็กน้อยของไทยอยู่เลย รอบนี้ครับ คือช่วงเปิดเกมไทย bomb ทำให้บอสเลือดหายไปแบบเยอะสุดของวันในรอบเดียวเลยแล้วก็ต่อมาเป็นรอบที่2ครับ ก็เลือดบอสเหลือแค่ 29% นะครับจาก 33 ลงมาเหลือ 29 เนี่ยลดลงไปแค่ 4% จาก damage ทั้งก้อนนะ ที่ทำได้ Top Country ครับไทยลาวลาวจาก 10,000 มาเป็น 11,000 อินโดมาเป็น 4,000 สวิตเซอร์แลนด์มาเป็น 3,800 นะครับอังกฤษมาเลเซียฮ่องกงนะครับโคลัมเบียนะครับแล้วก็ออสเตรเลียตามมาเมื่อเทียบกับรอบ1แล้วนะครับไทยขยับจาก 900,000 ไปเป็น1ล้าน เพิ่ม damage อยู่ประมาณ 50,000 ถึง 60,000 เท่านั้นเองเบากว่ารอบแรกมากพอสมควร แล้วก็ HP ลดลงนะครับ จาก 527,615 ไปสู่ 159,923 ลดไปประมาณ6แค่6-7 damage เท่านั้นเอง รอบ 2 คือไฟเริ่มแผ่วลง เขาดูจากอัตราการ growth เนาะ แล้วก็ต่างประเทศเริ่มมีสัดส่วนร่วมมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอินโด สวิต ลาวนะครับ แต่ยังไม่ได้ถึงกับระเบิด 3 ครับผม ก็คือรอบในตอนช่วง 1 ทุ่ม 40 นาทีนะครับ ก็เลือดบอสเหลือแค่ 17% จาก 29 17 ลดไป 12% จาก HP ทั้งก้อนนะครับ ก็ Top Country ครับ ไทย 1 ล้านกว่า สวิตนะครับ 35,000 รอบนี้มาดีขึ้น ลาว 14,000 กระเถิบขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง เยอรมัน 10,000 ฝรั่งเศส 10,000 อ่ะ กระโดดขึ้นมาแรง แคนาดา นะครับ 8,000 โปแลนด์ เบลเยียมนะครับผม สิงคโปร์ อังกฤษ สวีเดน ออสเตรีย ก็ตามมาติดๆ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะเห็นได้ว่ามีการ growth ขึ้นในรอบนี้นะครับ นิดหน่อยนะครับ หายไปประมาณ 180,000 damage นะครับ โดยที่รอบที่ 3 เนี่ยเป็นรอบที่ระเบิดนะครับ ต่างประเทศเริ่มระเบิดแล้ว สวิตเซอร์แลนด์พุ่งจาก 3,000 ไปเป็น 30,000 ก็คือเกือบๆ 10 เท่าตัวเลย ฝรั่งเศส เยอรมัน แคนาดาเนี่ยเริ่มขึ้นมาเป็นหลักหมื่นเหมือนกัน โครงสร้างเนี้ยมันทำให้เราเห็นว่าไทยเริ่มนำขบวนฝั่งยุโรป แล้วก็ตามด้วย North America ตามมาอีกทีหนึ่ง นี่คือรอบที่ทำ HP หายไป 29% ลงมาเหลือ 17 นะครับผม ถือเป็นรอบที่เร่งปิดเครื่องได้ดี และรอบสุดท้ายคือรอบที่ win ที่เราเกิดขึ้นอ่ะนะครับ ขึ้นคำว่า win อย่างชัดเจน เลือดบอสตายแล้วไม่มีตัวแรก HP นะครับ โชว์แบบ 33 29 17 อีกต่อไป Top Country ที่จบเกมใน win ตามรูปครับ ไทย 1,400,000 กว่า damage สวิตเซอร์แลนด์ 24,000 สิงคโปร์ 14,000 Cambodia โครา Cambodia ถูกละ 13,000 ลาว 11,000 เยอรมัน 10,000 ฝรั่งเศส 8,800 อินโดนีเซีย 7,700 นะครับ เบลเยียม 5,600 แล้วก็โปแลนด์ 3,800 ตามมาด้วยสวีเดน ออสเตรีย อังกฤษนะครับ มาเลเซีย อเมริกา ไต้หวัน แล้วก็ไล่ลงมาที่เหลือครับ จุดที่ต้องระวังในรอบที่ 4 คือตัวเลขมันลดลงจากรอบที่ 3 นะครับผม เพราะว่าสวิตเซอร์แลนด์จาก 35,000 เหลือแค่ 24,000 25,000 เท่านั้นเอง แล้วก็แคนาดาจาก 8,200 เหลือ 0 ก็แปลว่าบอร์ดในจอ win เนี่ย น่าจะไม่ได้เป็น damage สะสมทั้งแมตช์แต่น่าจะเป็นรอบเดียวก่อนหน้า แต่เหมือนจะเป็นอีกมุมหนึ่งคือ damage ในช่วงท้ายหรือเวลาสุดท้ายล่าสุดเนี่ย มันมี damage สะสม ไม่มีทางที่จะมันจะดูเหมือนไม่ลดเลย แต่มันดูจะดูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นแล้วในรอบที่ 4 เราจะใช้ 2 เรื่องอย่างแน่นอนจากภาพคือไทยปิด job 100% นะครับผมจาก 1,150,000 ไปสู่ 1,420,000 อันนี้กระโดดขึ้นมาจริงๆ โครงสร้างของ Top Country ครับ ช่วงท้ายที่ปิดเกมมี Southeast Asia เพื่อนบ้านโผล่มาแรงมาก ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์อันดับ 3 Cambodia อันดับ 4 คือกัมพูชานะครับ แล้วก็ทางฝั่งของลาวอยู่ top 5 นะครับ โดยที่สรุป damage versus กับ HP ทั้งวันนะครับ จะเห็นจากในภาพคือบอสนะครับ จาก 115,000 เหลือ 33 เหลือ 29 เหลือ 17 แล้วก็เหลือ 0 นะครับผม เดี๋ยวผมเพิ่มข้อมูลให้มันหน่อยหนึ่งดีกว่า ข้อมูลดูมันจะไอ้นี่เพี้ยนไปหน่อย จาก เงื่อนไข คือบอสจะรีเลือดทุกครั้ง กลับมาเป็น 1,555,000 และ HP ที่เหลืออยู่ในแต่ละรอบ คือเกิดจาก DMG ที่ทำได้จริงในแต่ละรอบ วันนี้ผู้เล่นสูงสุดในหน้าไฟท์อยู่ที่ 2,300 2,300 เท่าไหร่นะ ผมจำไม่ได้ ไม่เป็นไร ใส่ไปก่อน และประเทศที่เข้าร่วมเป็นอย่างที่เห็นในภาพ รอบที่ 4 เองก็สามารถทำ DMG ได้ 1,550,000 1,550,000 ก่อนหมดเวลา 80 วินาที ถึง 3 วินาที จากรอบวันนี้ได้เห็นการเติบโตชัดๆจากฝั่งไทยและผู้เล่นจริง แต่สำคัญกว่าคือในเมื่อ Treasure Hunter เป็นด่านหน้าของ ASET โอ้ ภาษา aset.com วันนี้ การเติบโต และ การทำงาน ของ Flywheel เริ่มเห็นชัด ในมุมไหนบ้าง และการเติบโต จากต่างประเทศ เป็นอย่างไรบ้าง เจาะละเอียด อ่ะ ไป เดี๋ยวรอมาสักครู่นะครับ ตอนนี้ นะครับ 478 คนนะครับผม พิมพ์ความรู้สึกทิ้งไว้ได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะแคปส่งมาให้พี่แอ๊กดูด้วยนะครับ ระหว่างนี้ครับ ระหว่างรอ Treasure Hunter ครับ เป็นไงกันบ้างนะครับ ได้กันไปเท่าไหร่กันบ้างนะครับ พิมพ์ลงมาในข้อความให้หน่อยครับ ขออนุญาตดูหน่อยซิว่าวันนี้ใครทำ damage ได้เท่าไหร่ ได้ ACT กันไปเท่าไหร่บ้าง ชนะแล้วสะใจเห็นด้วยครับ นะครับ 23 วันนะครับ ได้แต่เหรียญทองมาวันนี้นะครับ ได้ ACT กันไป ก็ยินดีด้วยกับทุกๆคนนะครับ แล้วก็เราจะ เอาชนะมันซ้ำๆอย่างเงี้ยในพยายามในทุกๆวันเลย แล้วก็อาจจะเป็น 2 วันที 2 วันทีไหมนะครับ ให้การตีบอส The Dark Pirate มาเสถียรก่อน หลังจากนั้นเราถึงจะไป step ต่อไปก็คือไปบอสตัวถัดไป ซึ่งบอสตัวนี้ครับ จะมีให้เราตีซ้ำไปอีกอย่างน้อยคือ 2 ครั้ง วันนี้ตายคือครั้ง คือไม่นับเนาะ ก็จะมีอีก 2 ครั้ง หมายความว่าเอาขอเช็คชัวร์ก่อนว่าจะตีบอสได้ตายแบบชัวร์ๆ ในช่วง 2 วันนี้ 2 วันตายทีนะครับผม อะไรเงี้ย ไปสักอีก 2 ตัวก่อนที่เราจะไปกันต่อ นะครับ ให้มันวิเคราะห์วิแงะวิแกะวิเกากันไปก่อนนะครับ ระหว่างนี้คนที่ถอนไม่เป็นนะครับ ระหว่างนี้ฟังไปด้วยก็ได้ แล้วก็ไปดูในห้อง ของทางฝั่งบังคับรวยด้วยนะครับผมว่ามีอะไรยังไงบ้างเกิดอะไรขึ้นนะครับผม รอ ChatGPT สักนิดหนึ่งนะครับ ให้มันเจาะไปเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพื่อที่เราจะได้เห็น Flywheel ในการทำงานด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของเป็นด่านหน้าของ ASET และการเติบโต วันนี้เป็นยังไงบ้าง อยากให้มันแกะออกมา เราก็จะใช้เวลากับมันนิดนึงนะครับ วันนี้ได้ damage โอ้ ได้ 97 ได้ 67 ได้ 223 223 279 260 กว่า 500 105 102 ACT 60 ACT 90 ACT 90 ACT 592 ACT พี่ปอนนะครับ ได้ 92 ACT พี่นิวบอกนะครับ 1,241 ACT 825 ได้ 91 โอ้โห จะมากจะน้อยนะครับ วันนี้ก็ถือว่าได้กันพอสมควรเลยก็ อย่างน้อยที่สุดมัน value ของตัวคริปโต ที่เราได้เป็น reward เนี้ย มันมี value ยังไงซะมันก็มากกว่า ทองในเบื้องต้น แต่ในขณะเดียวกันทองถ้าสะสมได้ครบทุกวัน เผลอๆก็จะมากกว่า เพราะฉะนั้นก็ต้องดูครับว่าแบบไหนดีที่สุดนะครับ ค่อยๆดูได้ 100 บอสตายสักที พยายามอยู่นานนะครับ สวิตเซอร์แลนด์นะครับผม พี่น็อตนะครับ on tour ส่งมานะครับ อยู่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ พี่อำพลได้ 129 นะ พี่เกสรได้นะครับผม 114 พี่เอิงได้ 103 พี่แต่ได้ 54.45 โอ้โห ไม่น้อยกันเลยนะครับ แต่ละคนนะครับ แล้วมีอย่างนี้ ถ้าเราตีกันชัวร์ๆ 2 วันตายที 2 วันตายที ทุกคนก็จะได้อย่างนี้ซ้ำไปอีก ตามสัดส่วน damage ที่ทุกคนทำได้เลย เพราะฉะนั้นก็ดูของตัวเองกันด้วยนะครับ ว่า เอ้ย damage เราเป็นยังไง ได้ประมาณเท่าไหร่ และถ้าสมมติอีก 2 วันเราตีมีอีก 2 รอบนะ มีบอสตัวนี้ให้ตีอีก 2 รอบนะ damage เท่าเดิม รางวัลเท่าเดิม 234,567 เท่าเดิมเลย เป๊ะๆ ACT แล้วก็เลือดเท่าเดิมด้วย 1,555,000 เราชนะได้แล้ว เราจะชนะแบบเสถียรได้ไหม คืออย่างน้อยชนะอีก 2 รอบ วันนี้ทองที่สะสมมาตีหมดเลย แต่ว่าสุดท้ายอย่าลืมนะครับว่าทองมูลค่ามันก็น้อยกว่า ACT ที่ได้ไปใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่กับการที่บอสตาย เพราะฉะนั้นแล้ว reward ที่เขาให้มาก็ถือว่าเป็นความคุ้มค่าที่พอถือว่าคุ้มพอสมควรนะครับ พี่ทูบอกว่า 144.51 ACT ครับ ยินดีด้วยครับ พี่น็อตได้ 291 ทีนี้คำถามต่อไป รวมทั้งบ้านครับ รวมทั้งบ้าน ไม่ว่าจะเป็นแฟน ตัวเรา ลูก หรือแม่ ได้บ้านละประมาณกี่ ACT กันบ้างครับ คำถามต่อไปนะครับ เราจะเริ่มช็อตตั้งแต่ตรงนี้ไปนะครับผม ขีดค่า ขีดเว้นช่องให้หน่อย เริ่มจากตรงนี้ไป ทั้งบ้านได้ประมาณกี่ ACT ครับ นะครับ ใครที่แบบไม่ได้ตีคนเดียวนะ แล้วตีกันเป็นครอบครัว ตีกันแบบเหมือนสายล่าอาณานิคมกันเลยนะครับ ได้คนละเท่าไหร่กันบ้าง ตามไปเป็นบ้านๆเนี่ย ได้กันเท่าไหร่ 110 โอ้โห 110 ACT 800 พี่รักบอก โอ้โห มีครับ มีอีกไหม ใครได้เท่าไหร่บ้างครับ 195 พี่ป้อบอกนะ ทางบ้านได้ 666 ACT โอ้โห พี่วันได้ 243 นะครับ ทั้งบ้านนะ เราขยายตัวได้นะ หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองมีหลายเครื่องเองก็นับอยู่เหมือนกันนะครับ ได้เท่าไหร่กันบ้าง ACT นะครับ ไหนลองพิมพ์กันมาหน่อยทั้งบ้านนะ ลองถามๆกันด้วย เอ๊ะ ได้เท่าไหร่ เอามาบวกลบคูณหารกันดูซิว่าได้เท่าไหร่กันบ้าง ไม่ธรรมดานะ ถ้าแบบนี้เนี่ย รวมกันทั้งบ้านได้ KYC ด้วย 480 พี่โอ๊ตบอก โห นะครับ 109 บวก 69 บวก 69 บวก 69 บวก 75 บวก 85 เท่าไหร่เนี่ย 169 178 178 เป็น ประมาณ 400 ประมาณ 400 กว่าๆนะครับ พี่บากะได้ 360 พี่กรีนนะครับผม พี่กรีนกรุ๊ปบอกว่าได้ 287 พี่น็อต 5 คนตีได้ 567 ACT โอ้โห พี่เอิงได้ 499 พี่ทัศน์ได้ 180 2 คน พี่ผาได้ 305 พี่เนตได้ 800 พี่บอลได้ 856 423 พี่จุกได้ 499 แม่ตาได้141รวมในครอบครัวรวมในครอบครัวนี่รายได้ในบ้านรายได้ในบ้านรายได้เสริมในบ้านรายได้เสริมในบ้านดูซิว่าใครได้เท่าไหร่กันบ้างนะครับก็เอาไปนะครับจะเป็นปิ้งย่างจะเป็นอะไรในครอบครัวนะครับพรุ่งนี้อาจจะเป็นชาบูพี่นพพรได้1,088นะครับผมพี่แจ็คกี้ได้375โอ้โห ในบ้านรวมกันน่าจะได้ชาบูนะครับผมหรือไม่ก็น่าจะได้นะปิ้งย่างกันสนุกสนานนะครับพี่น้ำจิรายุได้521พี่ไมโลได้154อันนี้รวมในบ้านเนาะ นะครับพี่นพได้นะครับพี่นพบิเลนแน่88ได้552แหมพี่นานาได้565พี่หมูบอกว่าได้900นะครับผม3คนพ่อแม่ลูกครับใจฟูพอรวมกันในบ้านมันจะเริ่มเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วในบ้านใครยังไม่ได้เอาใครมาเล่นในบ้านเอามาช่วยเขาตีนะครับอย่างน้อยที่สุดมาหารายได้เสริมรายวันนะครับผม แล้วก็อยากจะบอกครับว่าตอนนี้นะครับระบบเข้าสู่ปกติแล้วเนาะการ send gift ให้กับตัวเองมันถูกเอาออกนะครับซึ่งระบบทั่วไปก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนกันนะครับแจ้งว่าเป็นทีมเป็นการความผิดพลาดนะครับแล้วปรับเป็นสู่ปกติแล้ว ผมกับภรรยานะครับพี่ ต้นนะครับสตอรี่นะครับได้222ยินดีด้วยครับพี่พึ่งได้700กว่าโอ้จังหวัดบางแคโอ้โหเรียกอย่างนี้เลยนะครับผม 151แฟน71นะครับเป็น222 222เป็น302 383พี่พายุได้383นะครับพี่แดนได้526พี่ทูนได้500มิสเตอร์ไลท์ได้109พี่ติ๊กแพทได้725 4บ้านรวมทั้งบ้านรวมกัน 240.5 แม่ขนตางอนได้118โอ้โหจากใครก็ดีไปหมดเลยตอนนี้นะครับยินดีกับทุกคนด้วยนะครับแล้วเราจะชนะกันซ้ำอย่างน้อยอีก2วันที2วันทีไหม นะครับเพื่อที่ให้ทุกคนเนี่ยสามารถ นะครับได้ ACT บ่อยๆนะครับได้ต่อไปจะเป็น reward เป็นอะไรจะยังเป็น ACT อยู่ไหมตอบไม่ได้ครับแต่ที่แน่ๆครับ reward ก็จะเริ่มขยายตัวตามสเกลตามสเกลตามสเกลของผู้คนไปเรื่อยๆนะครับและแน่นอนครับว่าทุกวันนี้นะครับเราเติบโตจากการตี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 เนี่ยได้ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรละ แต่ว่ามันจะดีได้มากกว่านี้ครับและอยากให้ทุกคนได้กันทุกคนอย่างถ้วนหน้าเพราะฉะนั้นแล้วนะครับตัวเองได้190ไอ้139ลูกสาวได้77นะครับพี่ติ๊กบอกพรุ่งนี้ชนะอีกอยากชนะเหมือนกันครับและขอให้ทุกคนชนะด้วยเหมือนกันนะครับ ChatGPT ใช้เวลาคิดนานพอสมควรนะครับด้วย verification ที่มันบังคับให้ผม นะครับเป็นเด็กมันก็เลยมีข้อมูลป้องกันหลายๆส่วนเพราะฉะนั้นช่วงนี้ผมกำลังพูด ChatGPT ให้กลับไปสู่เวอร์ชันผู้ใหญ่อยู่นะครับอาจจะ